ผมขอมีดโกยหน่อยนะครับ ผมตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นกว่าถ่ายละครอีกครับ ยินดีมากครับ เอ่อ เอ่อต้องก่อนอื่นนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ คณะกรรมการทุกท่านนะครับสำหรับรางวัลนี้นะครับ นี่ถือเป็นรางวัลแรกในชีวิตของผมในชีวิตการแสดงตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาครับ ก็ ดีใจมากครับ แล้วก็ตื่นเต้นจนพูดไม่ถูกเลย แต่ก็จะขอสติ๊กกับโกยแล้วกันนะครับ เอิ่มขอบพระคุณนะครับเอ่อไทย พี บี เอส นะครับ แล้วก็พี่แอนนะครับเอิ่มทิพย์ธิดาศรัทธาทิพย์นะครับ ตันประมูลนะครับ ที่เป็นผู้เขียนบทนะครับ บุษบาลุยไฟ แล้วก็ไว้ใจให้ผมเป็นทศกัณฐ์เรื่องนี้นะครับผม เอิ่มขอบคุณพ่ออีสุประวัตินะครับ ที่ดึงวิญญาณของท่านเจ้าคุณอินทรานะครับเอิ่มออกมาได้อย่างสวยงามนะครับผม แล้วก็ขอบคุณวิชาที่พ่อมอบให้ผมด้วยนะครับ ในหลาย ๆ ครั้งที่เราได้ทำงานด้วยกันนะครับ เอิ่ม ขอบคุณพี่บอยถกลเกียรติวีรวรรณนะครับ แล้วก็พี่ป้อนนิพนธ์ผิวเลนนะครับ เจ้านายนะครับ แล้วก็พี่ชายครูผู้ให้ แล้วก็บ้านที่พักพิงนะครับ รวมถึงให้โอกาสให้วิชาชีพนะครับ รวมถึงพี่ตอนผู้จัดการผมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นผู้จัดการที่เข้าใจในธรรมชาติของผมนะครับ แล้วก็ขอบคุณครูทุกท่านนะครับ หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลนะครับ ผู้สอนวิชาการแสดงของผมนะครับเอิ่มแล้วก็วิชาชีวิตด้วยนะครับ ให้ผมได้มีหาเลี้ยงชีพ แล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ รวมถึงเอิ่มผู้จัดทุกช่องผู้กำกับทุกคนนะครับ นักแสดงทุกท่านนะครับเอ่อช่างไฟช่างหน้าช่างผมนะครับ คอสตูมทีมงานทุกท่านนะครับ คุณถือเป็นครูผู้ให้แล้วก็สอนให้ผมได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆทุกวันเสมอนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ขอบคุณคุณพ่อครอบครัวและเพื่อนๆที่คอยสนับสนุนนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าในผู้ชายทุกๆคนเนี่ย มีผู้หญิงสามคนอ๋อสำหรับผมมีผู้หญิงคนคนหนึ่งจริงๆสามคนนะครับ <laughs> ขอโทษทีผมตื่นเต้นมากเอ่อแต่มักจะมีผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างหลังเขานะครับสำหรับผมมีสามคนนะครับ ก็ขอบคุณคุณแม่นะครับ เป็นซุปเปอร์มัมสำหรับผมนะครับ เลี้ยงดูผมมาตั้งแต่เกิดนะครับ แล้วก็สอนให้ผมเป็นคนดีนะครับ เอ่อขอบคุณภรรยาของผมนะครับ คุณนาน่านะครับ We did it honey เอิ่มเราเป็นทีมที่ดีนะครับ อาจจะทะเลาะกันบ้าง แต่ก็ขอบคุณที่ไม่ปล่อยมือกัน แล้วก็ขอบคุณที่เอ่อจับมือกันมาถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วคนสุดท้ายก็คือลูกสาวของผมนะครับ น้องเมล่า ขอบคุณที่เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมอยากตื่นนอนขึ้นมาทุกวัน แล้วก็ออกไปทำงาน แล้วก็รีบกลับบ้านไปหาเขานะครับ ก็เอ่อ สุดท้ายนี้นะครับก็เอ่อขอบคุณจริงๆนะครับ รางวัลนี้ก็ถือเป็นเป็นเกียรติสำหรับผม แล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยครับ <laughs> ที่ตั้งใจทำงานทุกวันมา แล้วก็เอิ่มผมอยากจะฝากไว้ว่าโอกาสเป็นสำหรับคนที่พร้อมเสมอนะครับ สู้ๆครับ ขอบคุณมากครับ
สุดยอดครับยินดีด้วยนะครับณัฐครับ
ยินดีด้วยนะคะ